สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้โสภีพามาอัปเดตสวนกุหลาบเล็กๆของโสภีนะคะ เนี่ยค่ะ น้องโรบดีคอเรตค่ะ ไม่ได้เจอกันสี่วันเลยนะคะ หลังจากที่โสภีไปประสบเหตุแผ่นดินไหวที่กรุงเทพมานะคะเนาะก็วิ่งกันลงจากตึก สิบสาม ชั้นเลยค่ะทุกคน ทางนี้น้องฟริวค่ะ น้องฟริวน้องน่าจะเจอเพลี้ยเล่นงานค่ะนะคะ แล้วก็บานแล้วก็เริ่มโรยไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เพลี้ยเล่นงานก็เลยดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้โรบดีคอเรตค่ะ ไม่ได้เจอกันสี่วันสำหรับกุหลาบเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็โรยไปเยอะเหมือนกันนะคะ น้องไลล่าค่ะ โรยไปเยอะเลยนะคะ ก็น่าจะต้องตัดแต่งดอกแล้วล่ะค่ะ ตัดแต่งต้นแล้วค่ะ เพราะว่าน้องโรยไปเยอะละ ทั้งฝั่งนี้นะคะ น้องลิมอนเซลโลค่ะ ก็มีทั้งที่โรยไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังบานค่ะ ลิมอนเซลโลกุหลาบสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีที่ยังตูมอยู่นะคะ เต็มต้นเลยค่ะ แต่ที่น่ารักมากเลยนะคะ ที่ดอกไม่เคยทิ้งต้นเลยคือคนนี้ค่ะ น้องพยับหมอกค่ะ เนี่ยค่ะ กุหลาบสีฟ้าพยับหมอกนะคะ อยู่ข้างๆลิมอนเซลโลนะคะ สวยงามมากค่ะ น้องน่ารักมากค่ะ ส่วนนี้ก็โรยหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้น้อง เจม แอล ออสติน นะคะ แล้วก็ทางนี้ เซนเทสแอร์ นะคะ ออกช่อใหญ่ๆ แต่ว่าโรยไปแล้วค่ะนะคะ แต่มีทั้งสวนหน้าบ้านทางนี้ค่ะ ที่ก็ยังพอมีดอกให้ชื่นชมนะคะ โอ้ไม่เจอกันสี่วันเป็นไงคะลูก เนี่ยค่ะ เริ่มออกดอกตูมๆนะคะ โดนแมงกินหมดเลยค่ะทางฝั่งนี้ ตายแล้วนะคะ อันนี้น้องคอนเซนซ่านะคะ โดนแมงกินหมดเลยค่ะทุกคน ก็โสภีไม่ได้ฉีดยานะคะ เนาะ ไอ้แมงน่าจะเป็นโดนด้วงอะค่ะ ด้วงกินนะคะ ดูจากกัดแบบนี้ค่ะ ว้าวทุกคน อ่ะทางนี้ อันนี้ไม่ใช่ด้วงแล้วค่ะ นี่หนอน โอ้โห น่าสงสารน้องนะคะ นี่ยังสวยอยู่ อันนี้น่าจะเป็นจูเลียตค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ จูเลียตกำลังออกดอกเลยค่ะ แต่ว่าโดนหนอน เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเดี๋ยวโสภีลองมาดูซิว่าเป็นหนอนหรือเป็นอะไรกันแน่นะคะ โห ไม่ได้เจอกันหลายวันน้องออกดอกให้ชมสวยงามเลยค่ะ แต่ว่าโดนหนอนกินนะคะทุกคน โอเคค่ะ งั้นโสภีลาไปกับน้องคนนี้นะคะ อันนี้น้องจูเลียตค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ